มานะคะ วันนี้เราสองคน ก็มาหาซื้อของใช้ของขายสำหรับร้าน Take Away กับร้านนวด อันนี้พ่อใหญ่ก็แวะมานิดนึงดูไวน์ไปอะไรไป นี่ก็คือของใช้ของอะไรของไทยของเอเชีย นี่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 พ่อใหญ่ก็ได้มาเลือกซอส มาเลือกข้าว มีอะไรบ้างเนาะพ่อใหญ่นี่ซื้อไปเยอะเต็มรถเต็มคันไปหมด ยืนเล็งหรือยืนแอบชิมของเขาก็ไม่รู้ อ่ะก็เดินต่อมานี่นี่มีสารพัดทุกอย่างมีทั้งแช่แข็งกุ้งหอยปูปลาสารพัดสารพัน ขนมเค้กแช่แข็งอะไรก็ว่ากันไป เดินดู วันนี้เป็นวันหยุดของร้าน Take Away เพื่อจะซื้อของเตรียมไปขายในวันพุธ แต่ว่าเราก็พามาซื้อกันสำหรับร้านนวดด้วยเครื่องดื่มอาหาร นี่นี่นี่มีปลา มีหอยแช่แข็งไปสารพัดพ่อใหญ่ก็เดินเลือกอ่ะหรือว่าไปชิมไวน์เขาเมาแล้วก็ไม่รู้อ่ะเดินต่อไปอ่ะได้ของครบแล้วกลับบ้าน